Action สวัสดีครับ วันนี้ที่ บ้านสวนสังของเรา วันนี้จะนำเสนอวิธีการ เสริมรากทุเรียน นะครับ เสริมรากทุเรียนอาจจะเจอหลายๆเคสหลายๆกรณีของท่านอื่นแต่วันนี้มาเจอที่บ้านสวนสังว่าเราจะทำยังไงนะครับตามสภาพพื้นที่ของเรา มาดูที่ต้น ต้นทุเรียนสองต้นที่ปลูกทิ้งไว้ นะครับต้นนี้เป็น เป็นมูซันคิงฮะ มูซันคิง ของแท้เลยแล้ว มาเสริมรากไว้ตอนที่เลี้ยงอยู่ในตะกร้าแล้ว นะครับอันนี้เป็นรากที่เสริม นะครับอันนี้เป็นมูซันคิงพันธุ์แท้ นะครับ เสริมรากไว้แล้วอันหนึ่ง นะครับจากต้นทุเรียนบ้าน ส่วนตัวนี้เอามาปลูกคู่กันห่างอยู่ประมาณสักสี่สิบเซนติเมตร นะครับตัวนี้ดูแข็งแรงเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ปลูกคู่ทีนี้พอเติบโตมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เรา จะทำการเสริมรากอีกหนึ่งรากเพื่อให้ ต้น ทุเรียนมูซันตัวนี้นี่แข็งแรงขึ้นเพราะว่า ต้น ทุเรียนบ้านเนี่ยเขาจะ นำอาหารมาช่วยเพราะน่าจะโตเร็วและแข็งแรงมากนะครับดูลำต้นของทุเรียนบ้านนะครับ วิธีการนะครับมีเครื่องมืออยู่แค่นี้นะครับเครื่องมือมีกรรไกรตัดกิ่งมี เทปพันมีคัตเตอร์แล้วก็มี เทปดำที่จะ ไว้พันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มก็แล้วกันนะครับดูนะฮะ เราใช้วิธีการ ดูต้นมันจะคู่คี่สูสีกันนะครับ แล้วเราก็เอา โน้ม โน้มไอ้ทุเรียนบ้านนี่แหละมาหาก่อน ดูกะระยะก่อนนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนเราจะ ทำยังไงต่อไปนะครับพอได้ระยะขนาดนี้แล้วนี่ เอาละเราก็ตัดยอดเลยนะครับตัดนี่ทิ้ง นี่เอาไปเลยทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยนะครับทิ้งไปเลยดูระยะมัน นะครับดูระยะ เสร็จแล้วเราก็โน้มมา โน้มมาวัดระยะอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะทำยังไง ได้อ๋อเราดูระยะมันจะตรงไหนที่เราจะ เชื่อมต่อกันนะครับเราจะเชื่อมต่อกันเราก็ทำ mark mark จุดไว้ mark จุดไว้ตรงนี้นะครับ เราจะถึงตรงนี้ วันเรา mark ตรงนี้ไว้ นะครับ ทีนี้ เราก็มาตัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊ดนี่ ทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราต้องทำให้มันเรียบ ครับเดี๋ยวเอาไม้ค้ำออกก่อน เพราะเราจะใช้ต้นของ ทุเรียนบ้านเนี่ยเป็นตัว ค้ำ ไม้ค้ำเนี่ยเราจะโยนทิ้งไปละนานละครับก็ตั้งตัวได้แล้ว ทีนี้ก็โน้มมา โน้มมาเราต้องทำตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆนะครับพอดูแป๊บเนี่ย ข้างที่มันจะมา ชิดกันเนี่ยมาแอบกันเนี่ย เราก็เฉือน นะครับเราเฉือน แบบนี้นะครับ ดูนะครับเราเฉือนลงไปเลยไปเลยฟึบ ข้างเอาต้นตอก่อน ทุเรียนบ้านนะครับ เฉือนพยายามอย่าซ้ำหลายครั้ง นี่แบบนี้นะฮะ เอาออกให้หมดเลยครับไอ้ที่เป็นเงี้ยงๆแล้ว ต้นแม่เราก็เอาข้างนี้นะครับข้างนี้ แล้วก็เฉือน ครับ เฉือนขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นตรงที่เรา จะให้เขา ติด เชื่อมต่อกัน นะครับพอเราดูระยะขนาดนี้เราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็โน้มมาใส่ มันเหมาะเจาะกันไหมมันเข้ากันไหม ดูให้มันแนบกัน ให้มากที่สุดนะครับพยายามให้มันแนบกันให้มากที่สุด นะครับดู เห็นไหมฮะอย่างนี้ ถ้ามันยังไม่แนบกันดีเราก็มา ดูครั้งหนึ่งว่าเราจะ เอาตรงไหนออกเพื่อที่จะให้มันแนบกัน นะครับมันต้องประณีตหน่อย เราก็ลองทาบดูใหม่ นะครับทาบดูใหม่ พยายามให้มันติดกันให้มากที่สุด นะครับเรา มันยังไม่ถึงตรงนี้เราก็ต้องเฉือนขึ้นไปอีก นะครับ นี่ครับตัวนี้ นะ ครับขั้นตอนต่อไปเมื่อเราเฉือนเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วโน้มลงมา ให้มัน ติดกัน เนี่ยมันเชื่อมกันดูว่าอย่าให้มันเกิดช่องว่าง ให้มันแนบกันสนิทต้นมันต้องประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ตรงเนี้ยครับ เราก็ ใช้ ผ้าพัน เป็น เป็นม้วนๆอย่างเงี้ยแหละครับตามความ ถนัดของแต่ละคนบางคนก็คลี่ออก บางคนก็ไม่คลี่ออก ครับคือทำคนเดียวก็จะค่อนข้าง ลำบากหน่อยแต่ก็ต้องทำคนเดียวแหละนะครับ เพราะว่า เราเข้าสวนสมมติเราเข้าสวนไปคนเดียวจะทำยังไงนะครับหาวิธีการ ที่จะมัดให้มันติดกันให้ได้ หาวิธีการไงก็ได้ นะครับ เราก็เริ่มต้นแบบนี้ หัวใจสำคัญนั่นก็คือ มันต้องแนบกันนะครับ ต้องแนบกันสนิทต้น ต้น แม่มันกับต้นที่จะเอามาเสริมราก ลำต้นต้องใกล้เคียงกัน นะครับ มันจึงจะทำลักษณะแบบนี้ได้ แต่ถ้าไม่ใกล้เคียงกันมันต้องทำอีกแบบหนึ่ง นะครับเราเรียกว่าการทาบกิ่งเอา อันนี้ก็คือเสริมรากแบบทาบกิ่ง นะครับ นี่ครับพยายามให้มันแน่น เหนียว แล้วก็ หลายรอบยิ่งดีเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ น้ำเข้าไป ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนด้วย นะครับ ที่เราแน่นนะพอแน่นปั๊บเนี่ย เพื่อเป็นความทำให้มันแน่นเข้าไปอีก ป้องกันน้ำเข้าทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับเราก็ใช้ เทปพันสายไฟนี่แหละ พันอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นสูตรของผมเอง เพื่อป้องกันน้ำเข้า ครับ กันน้ำเข้า ครับ เข้า ตัด นี่ครับข้างบน เรียบร้อยข้างล่างเหมือนกัน เราก็ปิด ปิดนะครับ ทำให้มันแน่นๆอัด รัดเข้าไปให้มันแน่น ว่าตัวนี้มันจะแน่นกว่าไอ้ผ้า พันกันน้ำ ให้มันอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับนี่เรา ทำแบบนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการเอาอาหารจากนี้มาสู่นี้ ใช้เวลาประมาณสัก สองเดือนนะผม อยากให้แน่ใจสุดผมหยุดทิ้งไว้เรื่อยๆจน มั่นใจประมาณสองเดือน สองเดือนสามเดือนนู่นแหละผมจะมา เปิดมาดูในในตอนที่มัน ถึงระยะเวลาที่จะต้องเปิดนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ติด นะครับมันก็จะมีโอกาสทั้งติดและก็ไม่ติดแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะติดมีค่อนข้างสูงถ้าเรา ทำอย่างประณีตนะครับ มาดูในโอกาสต่อไปนะครับ